เด่นสกาวกลางขุนเขาอันกว้างใหญ่ วิทยาลัยอาชีวศึกษาเลย ตะแบกร่มเย็นหาใดเปรียบเปรย ผู้เมือง
วิทยาลัยอาชีวศึกษาเลย เดิมชื่อ โรงเรียนช่างเย็บเสื้อผ้าเลย ตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2487 ใช้สโมสรข้าราชการเป็นสถานที่เรียน รับเฉพาะนักเรียนหญิงที่จบชั้นป.4 แต่สอนได้เพียง2 เดือน ต้องหยุดลง เพราะภาวะสงครามเอเชียบูรพา หลังญี่ปุ่นแพ้สงคราม ได้เปิดสอนอีกครั้ง โดยเช่าที่ของคุณอำนวยสุขศิลป์ ต่อมาย้ายมาสอนที่สโมสรข้าราชการ และโรงเรียนสตรีเลย หรือศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนในปัจจุบัน เปิดสอนเฉพาะชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นหลักสูตร 2 ปี ในปีพ.ศ. 2492 เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนการช่างสตรีเลย และเพิ่มวิชาดอกไม้และการครัวในหลักสูตร ต่อมาปี 2496 ได้รับงบประมาณสร้างอาคารเรียนและบ้านพักครูอย่างละหนึ่งหลัง โดยใช้เรือนจำเก่า ซึ่งเป็นสถานที่ตั้งปัจจุบัน หลังการก่อสร้างแล้วเสร็จ ได้ย้ายจากโรงเรียนสตรีเลยมาอยู่สถานที่ใหม่ เมื่อวันที่ 14 มิถุนายน 2497 ปี 2509 ได้รับคัดเลือกเข้าโครงการปรับปรุงของยูนิเซฟ พร้อมทั้งเปิดสอนในแผนกวิชาผ้าและการเย็บผ้าและเครื่องแต่งกาย แผนกวิชาอาหารและโภชนาการ แผนกวิชาคหกรรมศาสตร์ทั่วไป แผนกวิชาศิลปหัตถกรรมงานไม้ ต่อมาในปี 2516 เปลี่ยนชื่อจากโรงเรียนการช่างสตรีเลย เป็นโรงเรียนอาชีวศึกษาเลย พร้อมปรับเปลี่ยนหลักสูตรใหม่ เปิดวิชาพาณิชยการ และใช้ระบบลงทะเบียนเรียนรายวิชา ในปี 2525 เปลี่ยนชื่อจากโรงเรียนอาชีวศึกษาเลย เป็นวิทยาลัยอาชีวศึกษาเลย เปิดสอนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพเทคนิค หรือ ปวท และวิชาชีพชั้นสูง หรือ ปวส.
ปัจจุบัน วิทยาลัยอาชีวศึกษาเลย เปิดสอนในหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือปวช ประเภทวิชาคหกรรม ประเภทวิชาศิลปกรรม ประเภทวิชาพาณิชยกรรม ประเภทวิชาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว รวม 11 สาขาวิชา หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือปวส ประเภทวิชาคหกรรม ประเภทวิชาบริหารธุรกิจ ประเภทวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ประเภทวิชาศิลปกรรม ประเภทวิชาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว รวม 12 สาขาวิชา และหลักสูตรระยะสั้น เปิดเรียนทุกสาขาตามความต้องการของกลุ่มผู้เรียน
สามัคคีมีสัจจะ มีมานะซื่อสัตย์มีวินัย เทิดทูนชาติศาสตร์กษัตริย์เหนือสิ่งใด คือวิสัยของประชาชาวเหลืองแดง
และในปี 2557 วิทยาลัยอาชีวศึกษาเลย ขยายการศึกษาเปิดสอนในระดับปริญญาตรี หลักสูตรเทคโนโลยีบัณฑิต ในสาขาวิชาการบัญชี และสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ รับผู้จบปวส เรียนต่อ 2 ปี 70 ปีแห่งการพัฒนาวิทยาลัยอาชีวศึกษาเลย ผ่านการปรับเปลี่ยนผู้บริหารที่มีวิสัยทัศน์ การพัฒนาหลักสูตรทางด้านวิชาชีพ ให้สอดคล้องกับผู้เรียน มีระบบประกันคุณภาพการศึกษาภายใน การนำระบบสารสนเทศที่ทันสมัยมาใช้ในการเรียนการสอน ห้องปฏิบัติการที่ทันสมัย บูรณาการให้ผู้เรียนมีทักษะคิดนวัตกรรมใหม่ รวมทั้งอบรมพัฒนาอาจารย์ให้มีความเชี่ยวชาญในสาขาวิชา และสร้างเครือข่ายความร่วมมือทั้งภาครัฐและเอกชน การบริการวิชาการแก่ชุมชน การฝึกประสบการณ์เสริมให้ผู้เรียนมีศักยภาพตรงตามความต้องการในตลาดแรงงาน ทำให้วิทยาลัยอาชีวศึกษาเลย ได้รับรางวัลเกียรติยศทั้งในระดับจังหวัด ระดับภาค และระดับประเทศอย่างต่อเนื่อง ดังวิสัยทัศน์ วิทยาลัยอาชีวศึกษาเลย เป็นวิทยาลัยชั้นนำผู้เรียนเป็นเลิศด้านวิชาชีพ